สวัสดีครับผม Trade Recap ของเมื่อคืนวันพฤหัสที่ แปด นะครับ เป็นวัน บี อี นะครับผม Bias ถูกต้องจุดเข้าโอเค แต่ราคาค่อนข้าง sideway ก็เลยโดน บี อี ไปนะครับ เรามีวิธีคิดยังไงก็เดี๋ยวจะมาดูกันที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงสิ่งที่พัดเห็นก็คือว่าราคาเนี่ยปัจจุบันนะครับยังเป็น downtrend เนาะ มันเกิด ซี ไอ เอส ดี ลงมาข้างล่างนะครับ ทิ้ง gap เอาไว้ ลงมาเรื่อยๆปุ๊บจนมาจนถึงแถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้มีอะไร เอ่อ ไม่มีนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่เรามองขึ้นเนี่ย เพราะว่าถ้าเรามาดูกับ เอ็น คิว นะครับ เราจะเห็น เอ่อ ต้องดูที่ สิบห้า นาทีถึงจะเห็นนะครับ เราก็จะเห็นว่า โอเค เอ่อ สิบห้า นาทีเนี่ย มันมีข่าวตรงนี้นะครับ ข่าว unemployed ใช่ไหม unemployment claim เนาะ มันเกิดขึ้นที่ pre market นะครับ แล้วมันก็สร้าง liquidity เอาไว้ตรงนี้นะครับ ก่อนที่มันจะ pre market เอ่อ consolidation market open manipulation ลงมากวาดบริเวณข้างล่างนี้นะครับ sweep buyer ออกไป แล้วก็ได้สร้าง เอส เอ็ม ที กับ เอ็น คิว ด้วยนะ เอ่อ เอส เอ็ม ที กับ เอ็น คิว ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็น key level ของ เอ็น คิว ด้วย เพราะว่า เอ็น คิว เนี่ยมันลงมา fill gap ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ open opening range นะครับ ของเมื่อวันวันไหนนี่ วันจันทร์นะครับ มาลงมา fill ตรงช่วงนี้นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะมี เอส เอ็ม ที ภาพใหญ่ใช่ไหมตีไปยัง รู้สึกว่าจะมี เอส เอ็ม ที ตรงแถวๆนี้ด้วยนะครับอ่าไม่ใช่อัพมีแค่ เอส เอ็ม ที ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เอส เอ็ม ที นะ เอ่อปัจปัจจุบันเป็น สี่ ชั่วโมงเป็น downtrend นะครับ ลงมาสร้าง เอส เอ็ม ที ที่ Key Level กับ เอ็น คิว นะครับ แล้วก็ได้เกิด change ขึ้นไปเป็นเอ่อสิบห้า นาที bullish order flow ดังนั้นเนี่ยเราเห็นแล้ว โอเค สิบห้า นาที bullish เอ่อส่วนภาพของ สี่ ชั่วโมงเนี่ย เป็นการ rebalance นะครับ อ่า ตรงนี้ก็มี equal equal high ด้วยตรงนี้นะครับ rebalance ไปหา equal high ซึ่ง tap อยู่กับเอ่อ gap ของ สี่ ชั่วโมง เราก็เลยมองว่าโอเค เราจะเล่นขานี้นะครับแมปทีนี้เมื่อเอ่อได้ bias และ narrative ที่มัน align กันนะครับ แล้วก็หาจุดเข้านะครับ ตอนแรกเนี่ยมันมีเอ่อ order block ตรงนี้นะครับของภาพ สิบห้า นาที ซึ่งพัดก็ซูมเข้าไป แล้วพัดก็เห็นว่า ตรงนี้ก็มี SMT ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เป็น SMT ในช่วง macro เนาะ ถ้าเราไปดูที่ NQ เนี่ย เราจะเห็นว่าพอ NQ เข้า macro นะครับ มันก็ manipulate low นี้นะครับ ปึ๊บ ก่อนที่จะเอ่อเปลี่ยนโครงสร้าง สาม นาทีนะครับขึ้นไป เราคิดว่ามันน่าจะแบบไป rebalance something อาจจะมาถึงตรงนี้ก็ได้เนาะมันมาถึงไหม มาถึงไหม ไม่ถึงนะ โอเค แต่ว่านั่นแหละ เป็นเป็น macro manipulation ของ NASDAQ นะครับ แล้วก็เลยโอเค ตรงนี้จะเป็น protected low นะครับ เพราะว่าเป็น SMT low นะ เอ่อ TP เราอยู่บนนี้นะครับ ตรง equal high ที่ align กับ เอ่อ สี่ชั่วโมง fair value gap นะครับ แล้วก็หาจุดเข้าเลย อ่ะ stop loss บริเวณตรงนี้นะครับ จุดเข้าเนี่ย เอ่อ ตรงนี้เนี่ยทำให้ได้ RR แบบน้อยเกินไปสำหรับเรา เราก็เลยขยับลงมาหน่อยนะครับ เป็น order block ของ สาม นาทีนะครับ ตรงช่วงนี้นะ แล้วก็เลื่อน SL ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อยู่ตรง open ของเนี่ย ของไอ้ขา SMT ตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เราได้เอ่อ RR อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ แล้วก็รอไปจนกระทั่งราคามันมา เอ่อ มันก็ขึ้นไปนะครับ sideway ตรงนี้ ก่อนที่จะลงมาเคลียร์นะครับ แล้วก็ tap พอ tap ปุ๊บมัน reject ขึ้นไปอย่างรุนแรง ซึ่งเราก็คิดว่าโอเค ใน condition ปกตินะครับ ถ้าเกิดว่ามัน tap key level fill gap reject รุนแรง ทางที่ง่ายที่สุดที่มันควรจะเป็น มีมีอัตราแบบความเป็นไปได้ที่มากที่สุดก็คือ ขึ้นอีกแท่งหนึ่งเนี่ยก็ได้แหละ อีกแท่งหนึ่งก็ถึง TP แล้วแหละครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าอะไร มันก็กลับลงมา ซึ่งพอมันขึ้นไปเอ่อ CISD จังหวะเนี้ยนะครับ ถ้ามันซิดจังหวะนี้ปุ๊บ พัดตั้ง BE เลย เพราะว่าใน condition ปกติเนี่ยมันควรจะขึ้นไปเนาะ ถ้าเกิดว่ามันลงมาเนี่ย แปลว่ามันไม่ปกติใช่ไหมเออ ซึ่งมันก็ลงมานะครับปุ๊บ พัดก็โอเค โดนเอาออก ทีนี้ก็มารอดู macro สองนะครับ เป็นเหมือนแบบ อ่า เป็นไม้แก้แก้มือ เผื่อแบบ macro สองมันมานี่ manipulate ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้สัญญาณเราขึ้นไป แต่ว่า macro สองเนี่ย มันก็เหมือนจะซิดนะ แต่ว่าเราจะเห็นได้เลยว่ามันเกิดการ sideway แล้วนะครับ มันเกิดการ sideway แล้ว เราก็เลยเลือกที่จะไม่เข้านะครับ แล้วก็ปล่อยให้วันนี้เนี่ยมันเป็น BE เป็นวัน BE ไปนะครับ เพราะว่ามันตรงนี้มันน่ากลัวมากเลยเห็นไหม มันสร้างไว้ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะแบบลงไปก่อนแล้วค่อยขึ้นมาหรือจะขึ้นไปเลย ถูกต้องไหมครับ เราก็เลยออกเนาะแล้วก็จบวันด้วย BE นะครับ ถึงแม้ว่าถ้าเราไม่ BE นะครับ แล้วเราก็ถือทนต่อไปมันก็จะได้กำไรที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า R แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะเอาพอร์ตเรามาเสี่ยงกับไอ้ตรงนี้ที่ไม่รู้ว่ามันจะออกหน้าไหนถูกต้องไหมครับ อือฮึก็จะเป็นไอเดียของเราเมื่อคืนนะครับ มีอะไรอีกที่น่าสนใจสำหรับ เอ่อ ไม้นี้มีไหม ไม่น่ามีนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูราคานะครับ หลังจากที่มัน เอ่อ ขึ้นมา fill gap สี่ชั่วโมงนะครับ มันก็เกิด reaction ลงมานะครับ ก็อาจจะมาหา previous day low หรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะครับ ใน เอ็น คิว ก็ เอ่อ อ่อนกว่าเนาะ มาอยู่แล้ว น่าจะมาถึงประมาณตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะลงมา fill ตรงนี้หรือเปล่านะครับ เอ่อ เป็นเหมือน gap gap แรกของปีนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะสำหรับคืนนี้นะครับ คืนสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว คิดว่าสัปดาห์นี้แล้วก็โอเคนะ เอ่อ ถึงแม้ว่าผลแพ้ชนะมันอาจจะไม่ได้สีเขียวปีก็เถอะ ยังแดงๆอยู่แต่ว่า เอ่อ เราได้ execute ตาม plan ของเราเนาะ แล้วก็ได้คุมอารมณ์นะครับ จด journal ถือว่าเปิดปีดีแล้วกันนะครับ ในแง่ของ progression แล้วก็ เอ่อ จิตใจวินัยการนะ ประมาณนี้ไปก่อนนะครับสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ที่แบบว่าแค่ตื่นมาใช้ชีวิตรอตลาดเปิดทำตาม plan แค่นั้นก็ happy แล้วนะครับ แพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งถึงแม้ว่าแพ้แล้วก็จะอารมณ์เสียนิดหน่อยเอ่อชนะก็จะดีใจมาก แต่ว่าการ happy ที่ได้ทำตาม plan มันก็มีความสุขของมันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอ่อขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเรียบเรียงซิว่าเราเราเราจะบอกลายังไง เออสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง เอ่อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่พูดไปแล้วนี่สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ